แล้วเนี่ย กล้ามเนื้อเขาบางคนเนี่ยเขาจะเกร็ง
อ๋อนึกว่าอาจารย์ใช้แบบแห้ง
พอเกร็งไม่ต้องท้อง
เดี๋ยว
พอกล้ามเนื้อเขา
เดี๋ยวจับผิด
พอกล้ามเนื้อเขาเกร็งเนี่ยเขากลับไปเขาอาจจะระบมได้
ออกสื่อ
ดังนั้นเราจึงถ้าเราเรามีลูกประคบด้วยเราก็บอกให้เขาประคบเป็นการป้องกันว่าเวลาเรานวดเขากลับแล้วเขากลับไปเขาไม่ระบม อืมเขาไม่ระบม ทีนี้การประคบเนี่ยเราก็จะประคบตามแนว ตามแนวที่เรา
แนวเส้น
แล้วน้ำมันออกไหมอะ
นวด
ไม่ออก
ออกนะ ถ้ามันไอ้นั่นเสร็จแล้วมันจะออก
เยิ้มเยิ้ม
ร้อนไหมคะพี่
รถพอดีกำลังดีครับอาจารย์
ทีนี้เนี่ยเวลาที่ที่
ไม่ได้
ลูกประคบมันออกมาจากเตาเลยเนี่ยมันจะร้อนมาก เราจึงต้องห่อผ้าขนหนู พอห่อผ้าขนหนูเวลาประคบเราก็จะอย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่มันร้อน อย่างเงี้ยจะไม่ได้อะไร
ต้อง
ก็กดแต่ว่าให้มันเร็ว แต่หลังจากที่มันเริ่มเริ่ม
อุ่น
ไม่ร้อนแล้วใช่ไหมเราก็จะกด
ย้
อย่างเงี้ยช้าหน่อยอย่างเงี้ยเห็นไหม
ไม่นาน แล้วลูกประคบนี่ต้องมีลงโดนเส้นโดนอะไรไหมหรือว่าแค่
แค่อย่าง
ประคบไป
ไม่ผ่านเส้นอัน
นี้
เฉยๆ
นี้โดนแล้วโดนเส้นหนึ่งเส้นสอง
อย่างนี้แหละเพื่อให้ลูกประคบเนี่ย ความร้อนมันเข้าไป
แต่เราไม่ต้องกด
อืม แต่ไม่ต้องไปเปิดเสื้อผ้าเขาเพราะว่าเวลามันร้อนมากๆเดี๋ยวเขาจะพองได้
ก็เอาแบบสุก
เข้าใจไหม อืมเอาแบบสุก
เราแค่สุก
อาจารย์คะนาคราชคืนชีพมีประคบไหม
นาคราชคืนชีพเป็นวิชาที่จริง ๆ แล้วไม่ต้องเรียน เพราะมันไม่ได้แก้ได้จริง
เหรอ
แต่ว่าผู้ชายมันชอบไง
ออกสื่อค่ะออกสื่อ
แล้วอย่างนี้มันจะเข้าถึงเนื้อเราไหมเนี่ยไอ้น้ำสมุนไพรอ่ะ
เข้าดิเข้าดิ
เข
น้ำสมุนไพ
อ๋อไม่เข้า
าได้ตามไม่นี่ไงตามเนื้อผ้า
รอ่ะ
ตามที่กดไง
อ่าอย่างเงี้ย
ความร้อนไง
อ๋อได้แค่ความร้อนหมายถึงว่าไอ้สมุนไพรที่มันอยู่ในลูกประคบมันจะโดนลงตรงผิวเราซึมเข้า
นี้ต้องคิดตังค์เขาอาจารย์ แต่มีอย่างคิด ตังค์เก็บไว้
คิดสิคะ
ผิวไง
ก็คือถ้าประคบด้วยก็คือเพิ่ม
ฮะ
ลูกละร้อยอะค่ะเขาคิด
ใช่เขาจะเพิ่ม
เพิ่มก็
เขา
แล้ว
คือสองลูกก็สองร้อย
เขาคิดค่าลูกประคบใช่ไหม
คือถ้าสมมุติว่าเราเราจะไม่เอาลูกประคบของเราเราก็ขายเขาเพื่อให้เขาประคบเสร็จกลับบ้านไป
ใช่
ใช้แล้วทิ้งเลยอย่างเงี้ยอาจารย์
อืม ใช้แล้วทิ้งเลยไม่
แล้วอย่างเงี้ยเขาใช้แล้วเอาของเราไปใช้ต่อไหม
ใช้แน่นอน
เพราะเรามันใช้
นี้เราก็กลับบ้านเลย
ไม่เราต้องเอากลับบ้าน
ใช้ซ้ำได้ใช่ไหมอาจารย์
แต่ส่วนมากร้านเขาไม่รับฝากหรอก เนี่ย
เรื่องตู้เย็นครับ
เห็นไหมนี่ก็คือแนวแนวเส้นเนี่ยเนี่ยเส้นสองเส้นสามแล้วเห็นไหมที่เราประคบเนี่ย
ไม่
อืมเสร็จแล้วเราจะงอขาเขา
ก็คือเราประคบตามแนวนวดทั้งหมดใช่ไหมคะ
ตามแนวที่เรานวดเออท่านี้
เพราะพี่เจอลูกประคบวันนี้สามร้อย
อันนี้ร้อนเกินไปไหม
ไม่ร้อน
สาม
เออ
กำลังดีครับ
ชั่วโมงคือสาม
คือเออแล้วเดี๋ยวจะบอกอย่างนะเวลาเราประคบเนี่ย เราต้องถามเขาเป็นเบาหวานหรือเปล่า
ทำไมอะคะ
บางทีความร้อนเนี่ยมันร้อนนะแต่คนที่ถูกเป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกร้อน
จะไม่
เขาจะบอกว่าเออยังไม่ร้อนเลยเธอก็แช่ไปเลยทีนี้เขาก็พอง
ไม่ร้อนแค่ พอง
พอพองปุ๊บ
เป็นแผล
โอกาสที่มันจะเป็นแผลแล้วหายยากไง
หัวใจด้วยไหมคะ
ฮะ
โรคหัวใจด้วยไหมคะ
โรคหัวใจไม่เป็นไร
เบาหวานสำคัญที่สุดค่ะไม่ให้เป็นแผล
ก็คือถ้าเกิดการใช้ความร้อนสิ่งเดียวที่ต้องต้องระวังโรคเดียวก็คือเบาหวาน
ใช่ถูกต้อง
ความดันสูงกับโรคหัวใจไม่เป็นไร
ความดันสูงไม่เป็นไรแต่หมายถึงว่าเวลาเขากับเราเขาไม่ได้สูงนะ อืมไม่ใช่ความดันสูงไม่เป็นไรแต่ตอนมันนวดแบงสองร้อยอะไรเงี้ย
ไม่ได้ช็อกตาย
ก็ วันนี้นวดเสร็จตายคาเตียงเลย
ไม่ได้ที่พัทยาเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่เนี่ย
นึกว่านวดแล้วทำให้เรา
ความดันขึ้นแล้วก็
เขาให้เขามี
ไม่รู้ไงไม่มีเครื่องวัดความดันในร้านนวด จะไปนวดก็เลยแล้วก็ช็อก
เขาก็ไม่ให้ใช้จ้ะ เรื่องวัดความดันเขาก็ไม่ให้หมอนวดใช้ แล้วก็อีกอย่างก็คือ
อืม
เวลาที่คนเพิ่งผ่าตัด
อ่า
สมมติถ้าเพิ่งผ่าตัดเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปนวดเขา เพราะว่าเวลาผ่าตัดเนี่ย เออแผลข้างนอกบางทีมันหาย
แต่ข้างใน
แต่ข้างในบางทีมันไม่หายเพราะการการการรักษา เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเส้นตรงนี้แข็งเราประคบได้เลยนะ ในขณะที่เวลาเรานวดเขาเขาจะเจ็บใช่ไหมเราก็จะใช้ลูกประคบกดเนี่ย
เอาความร้อน
เอาความร้อนเข้าช่วยเขา
แล้วยิ่งหลังนะคะ
ครึ่งชั่วโมง เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเขาเป็นคนชอบความร้อนนะ บางคนเนี่ยนิดนึงก็ร้อนแล้ว แต่เวลาที่เราเราเราแกะออกมาเนี้ยหัวจุกมันจะร้อนมากดังนั้นก็ต้องให้ใช้ผ้าขนหนูจับตรงหัวจุกหัวจุกจะเป็นที่รวม ถ้าเขาชอบใช่ไหมเราก็เป่า
แต่บางที่เขาใช้ผ้าขนหนูตลอดนะแต่นี่ไม่ใช้
ผ้าขนหนูตลอดไม่ได้นะผ้าขนหนูตลอดเราจะต้องไปไปเปลี่ยน
หนึ่ง
ไม่งั้นเธอขนาดนี้ถ้าไปห่อเขาจะรู้สึกอะไร
ไม่เปลี่ยนเขาเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
อ่าเขาเปลี่ยนเพราะว่าเขาไม่อยากให้ลูกค้าเปื้อน
อ๋อ เดี๋ยวก่อน ที่เขาใช้ผ้าขนหนูตลอดเพราะว่าลูกนั้นเขาจะใช้กับคนอื่นด้วย
มาวน
นะ
เก็บตังค์ลูกละร้อย
ใช่เก็บเรา
ถ้าไม่อยากจะใช้ร่วมก็เก็บตังค์
นี่คิดเป็นชั่วโมงเรานวด
เขาคิด
สามชั่วโมงก็สามร้อยเลย
อันนั้น อันนั้นเขาไม่ได้ซื้อลูกประคบเองเขาถึงต้องห่อแบบนั้น
เออแล้วเขาก็เอาไปแล้วเขาก็เอาไปใช้กับคนอื่นด้วย
คือเราบอกเขาแล้วว่าเราซื้อแต่เขาคิดเลย
นี่ของสิทธิ์ได้บอกว่าเนี่ย อ้าวของดา
ถ้าฝนตกเก็บผ้าให้แม่
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ด้วยนะ
ใครอ่ะคือดา
เราของพี่สิทธิ์ไป
พี่ดา
เจ้าของพี่สิทธิ์
พี่ดา
ถูกโฉลกกันเหลือเกินนะ
คืน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาของสิทธิ์เอานี่ห่อ ของสิทธิ์อยู่หม้อไหนล่ะ
หม้อหุงข้าวอ่ะใส่น้ำด้านล่างที่มันมีซึ้งเล็กๆอ่ะ
ที่มันมีมีซึ้งเป็นเป็นซึ้งนึ่งข้าวเหนียวอ่ะที่แบบประมาณ
นึ่งเลย
นี่ไงพอลูกประคบเราใช้ไปเนี่ยมันจะมันจะเล็กลง
เหนียว
มันสดไง
เออ
ไอ้ของของมันหดลงไงข้างใน
ของมันสดไง
เอเอเจ้าเจ้านี้นะเขาจะดีเจ้าทุกทีที่สั่งของนักเรียนคนเนี่ย
แค่พี่ใจบอกว่าไม่ได้เรื่องเลย
เขาจะใส่น้อยเออ เอออันนั้นแห้งเดี๋ยวดูนะว่าแห้งเออยังไม่ได้บอกเลยแห้งเนี่ยเราจะต้องไปแช่น้ำก่อนที่จะนึ่งนะ เพราะถ้าเราไม่แช่น้ำไปนึ่งแล้วมันจะ มันจะสากๆมันไม่ไม่ไม่ชุ่มฉ่ำ อ่ะ
เอาออกมาแช่น้ำ
ชอบร้อนๆใช่ไหม
ใช่
รู้สึกว่ากลิ่นว่านไฟจะแรงนะ
ไม่ร้อนมาก
กลิ่นว่านไฟ
แต่ว่า
นี่เธอเป็น
อย่าเกินสิบวิ
นี่เธอเป็นไอ้นี่เปล่าเป็นความเบาหวาน
ไม่ค่อยคือเท่าไหร่
ต้องนวดเออ่ะเอจะรู้สึกว่า
แต่คนญี่ปุ่นน่ะจะชอบ
อ๋อเมื่อกี้นี้ที่
ในอย่างเงี้ยคนอื่นร้องจากกัน
พี่จอยแล้วเอาแล้วเฮ็ดเอาลูกประคบแห้งมาก
กำลังดีอ่ะ
เพราะมันมีเกง
ในผ้าพี่ก็บาง
กาย
อย่าอย่านิ้วอ่ะ
เสร็จแล้วเราจะนวดเนี่ยจริง ๆ แล้วการประคบเนี่ยเราก็จะประคบตามแนวเส้น ถ้าอย่างนี้เราก็จะได้ยืดเส้นให้อีกเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
สบาย
เนี่ยเราจะได้ยืดเส้น
ชอบสิ
ใช่เดี๋ยวเป็นน้ำออกมาจะร้อน
กางเกงก็เสียเลยนะเนี่ยต้องใส่
แต่นิดเดียว แต่การประคบอะจริงๆเราจะประคบตามแนวเส้น ไม่ได้แตะนิดเดียวนะแหมไม่งั้นครึ่งชั่วโมงร้อยหนึ่งจะแตะอยู่แค่นั้นหรอเสร็จแล้วก็ยืดขาไป เราก็จะทำสองขาให้เสร็จก่อน หลังจากนั้น
ตรงแขนตรงแขนประคบไหมคะ
กำลังจะขึ้นค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ทีนี้ในกรณีท้องถามว่าเราจะประคบได้ไหม ถ้าเกิดในกรณีที่เขาท้องอืดหรือเขาปวดหลัง เขานวดมาปวดหลังใช่ไหม เราก็สามารถที่จะกดเลยเขาเรียกว่าโกย
เป็นจะสบาย
โอ้แสดงว่าหนักเลยดูหน้า ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนแต่ว่าหมายว่า
มันดัน
ไม่เคยคุยท้อง
โกยท้อง
ไหมพี่
มันจะแน่น
โอ้ยอย่างนี้
โอ้มีสิทธิ์ตกเนี่ย
ด้วยไง
ใช่
มีสิทธิ์ตกเลยนะเนี่ย
ไม่ตดเดี๋ยวเดี๋ยวออกทางเก่า เดี๋ยวออกทางเก่า
ดีแล้ว
เนี่ยเราก็จะประคบท้องเขาได้
ก็
ใช่โกยเข้าหาสะดือ ในขณะที่หมอนวดทั่วไปมันชอบกดท้อง ซึ่งท้องเนี่ยเราไม่อยากให้กด เพราะว่าเส้นท้องเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดดำเลือดแดง เส้นเลือดใหญ่ ที่ผ่านอยู่ตรงนี้แล้วจะแยกแขนแยกขา ดังนั้นจึงอันนี้จึงเหมือนเมนใหญ่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ากรณีเส้นเลือดเขามีปัญหา คืออาจจะมีไขมันตกค้าง หรือตะกันตะกอนอยู่ เส้นเลือดเขาก็จะเหมือนสายยางที่เราใช้นานๆแล้วมันแข็ง พอเรากดลงไปเนี่ยเหมือนเรากักใช่ไหมมันก็จะปิดได้ ปิดแล้วเลือดมันก็จะค่อยๆซึมออกมาซึมออกมา
อันตรายไม่ทำ
อันตรายใช่ แต่ถ้าเราใช้ลูกประคบกดเนี่ยไม่อันตราย ค่อยๆไป
แต่เรื่องท้องหนูนี่ยุ่งไม่ได้เลยท้องหนูจะต้อง
อาจารย์ถ้าเขาเป็นแผลผ่าตัดล่ะคะ
อ๋อแผลผ่าตัดยิ่งอย่าไปยุ่ง ถ้าเกิดว่าแผลเออ
ห้ามห้ามเลย
จะบอกว่าแผลผ่าตัดเนี่ย เราต้องดูเวลาที่เขาผ่าตัดมา
แต่เขาผ่าตัดหลายปีแล้วอย่างนี้ไม่
อย่า อ๋อถ้าหลายปีไม่เป็นไร แต่อยังน้อยๆเนี่ย
เลี่ยงได้
น่าจะหกเดือนขึ้นไป เราถึงจะทำให้เขาแต่เราอย่าทำแรงนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแผลข้างในเขาแห้งหรือเปล่า บางทีข้างนอกมันแห้งแต่ข้างในไม่แห้ง
ปลอดภัยกว่าถ้าหนึ่งปีขึ้นไปไหม
เออ
หกปี
หนึ่งปีหนึ่งปี
ใช่ ถ้าถ้า ถ้าจะให้ดีๆจริงๆก็คือปีหนึ่งนะ นี่ผ่าตัดมาป่ะคะ
ผ่าตัดป้อนมาค่ะ
เห็นไหมพอเรากดปุ๊บลูกประคบมันจะเบี้ยวแล้วลูกประคบมันสามารถที่จะ เออเหมือนกับว่า มันจะยุบลง เนี่ยแล้วเราก็จะกด
ไอ้ตรงนั้นน่าจะสบาย
มันจะกดตามแนวที่เรากดจริงๆนะ
อันนี้เป็นเสน่ห์มหัศจรรย์ ข้างนอกไม่มีนะ มีไหมประคบมีเหรอ
มีเพราะว่า
แล้วเขาอะไรเอาอะไรใส่
ใช้ประคบแห้ง
ประคบแห้งสั่งสั่งไป
จะเป็นประคบแห้ง
เพราะว่าอย่างร้านที่ร้านอ่ะก็ใช้สั่งแห้งสั่งเข้า
อ่ะถ้าสั่งแห้งเข้าไปเวลาเรา
แต่ถ้าเรามีพวกนี้ปลูกอยู่ที่นู่นเราก็ใช้ประคบนี้ดีกว่า
ฟลอริดาปลูกได้
เออเพราะว่ามันมันหอมกว่ากันแล้วก็มันก็จะแปลก
อันนี้หอมมากเลย
คนที่จะแพ้เนี่ยน้อยนะมีนะคนที่แพ้แต่ก็น้อยนะ เอาหนี
เสื้อเหลืองแล้ว
เสื้อเหลืองแล้ว
กลิ่นว่านไฟแรง
อืม
กลิ่นว่านกลิ่นว่านไฟ
เดี๋ยวก่อนไอ้ของไอ้เจ้ายาน่ะไปเสียบได้แล้ว
แต่ว่าเราก็ต้องมีห้องอาบน้ำให้เขาอยู่เนาะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
กลับบ้านไปต้องเลอะๆอย่างนี้แหละ
เหลืองเหลือง
เพราะว่าเวลาเราเราประคบเขาเนี่ยเขาจะใส่เสื้อของร้านอยู่แล้ว
อ่าใช่
ตัวก็เหลืองยาว
ไม่ไม่ไม่ตัวเหลืองเหรอ
เหลืองค่ะ
อันเนี้ยจริงๆ ถ้าเราทำเขาจริง ๆ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบลูกประคบนะ เราก็ไม่ต้องกดแรงตรงนี้ แต่ถ้าเขาชอบมันไม่มีปัญหากับตัวเหลืองไม่ได้มีปัญหาอะไร
ทำให้ผิว
อาบน้ำก็หาย
ถึงบอกว่าทำไมจะบางส่วนยังเราจะไม่ไม่เปิดเสื้อผ้า ก็จะปิดตัวอ่ะไปเอามาใหม่
ต้องคอยปิดมันจะแข็ง
ไม่ค่อยได้กลิ่นอาจารย์ลองมาจับหน่อย
สู้ไม่ได้และอันนี้นะเห็นไหมว่า
อุ้ยหอม
แต่อันนั้นหอมกว่า อันเนี้ยประคบแห้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่แช่น้ำเนี่ยตรงผ้าก็จะแห้งๆสากๆอันนี้เราชุบน้ำแล้วมันจะดีขึ้น แต่ถามว่าเวลาประคบอันไหนดีกว่า
ความรู้สึกแตกต่างกัน
นี่
น่าจะสดหน่อย
สดจะดีกว่าเพราะมันจะได้สมุนไพร อันนี้มันจะได้แต่ความร้อน อันเนี้ยไม่ต้องกลัวเหลืองมากเพราะมันไม่เหลือง อันนี้เอาของใครมาประคบ
ของเขาเมื่อกี้แหละ ลูกแรกอาจารย์ ก็อาจารย์จะจับสองมือได้ยังไง
ไม่ใช่นี่ของใครอ๋อ
อ๋อของอาจารย์หนูก็เลยทำเตรียมแบบอาจารย์
ไม่อันนี้อันนี้ของชื่ออะไร
ของพี่ดา
ของพี่ดา
ใช่ไหมเออโอเค
ก็เลยทำตามอาจารย์ไง
อ่านตะแคงให้เลย
ตะแคงตัว พอเราตะแคง
เก่าจริงๆนะเนี่ย
พอเราตะแคงตัวปุ๊บอะ
ใจความไม่ได้
ใส่ไปก่อนนะคะ
เขาเอาแห้งมาให้แล้ว
พอเราตะแคงตัวเนี่ย เราจะเริ่มข้างนี้อย่างนี้นี่นี่ก็คือแนวเส้นเหมือนกัน เห็นไหมก็กดเหมือนกัน อันนี้กดนะหมายถึงว่ากรณีที่มันไม่ร้อนมากแล้วนะ เราถึงกดแบบนี้
มันใส่ได้สองด้าน
อันนี้มันไม่ร้อนมาก นี่ขนาดว่า
นี่เพิ่งจะเป็นนึ่งแล้ว
โอ้ถ้างั้นจะไปด่าเซ็นทรัลเลยถ้าไปซื้อของเลียนแบบจะไปด่าเซ็นทรัลเสียเงินตั้งสองสามพัน
เนี่ยเราเราประคบแนวเส้นหมดเลย
ถ้าถ้านั่นซื้อเซ็นทรัลอย่างดีนะถ้าเซ็นทรัลมันปลอมไม่ไปตกเซ็นทรัล
ไปเอาลูกไอ้นั่นมาไอ้หลักหายร้อนละ
พี่จำได้ว่าพี่คลอดลูกพ่อพี่เอาไปใส่
ในการประคบเราไม่ประคบที่เท้า
ถ้าเราจะประคบก็ได้แต่ต้องมีผ้าห่อ
นี่กินมา
ผ้าขนหนูห่อไว้หรือว่าเป็นของเขาคนเดียว
ไม่ได้
หน้าแดงปันยุกกับหน้าแดง
ไม่ได้กินใบไม้แห้ง
ชมพูขึ้นเลย
นี่ไง
ตรงเนี้ยเรานวดไม่ค่อยได้เพราะมันจะมีซี่โครงเห็นไหมแต่ว่าเราใช้ลูกประคบได้ ถ้าเราเราเนี้ยเราจะใช้ลูกประคบ
แค่กดมา
ก็อยู่ไฟ
เพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยกล้ามเนื้อตรงซี่โครงเนี่ยมันก็ยึดนะด้านข้างเนี่ย นี่แต่นี่เขาคงไม่ร้อนแล้วล่ะฉันขอ
ไม่ร้อนอาจารย์
ใช่ไหม แต่นี่เขา
ชอบแบบร้อนๆเลย
ใช่เขาเป็นคนญี่ปุ่นไง
อาจารย์ต้องเปิดเสื้อเลยนี่เขาไม่รู้สึก
ไม่มาก
ออกสื่อออกสื่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดนึงเพราะว่ามัน
ที่เขาบอกบอก
โอ้ตายร้อน
ร้อนโอเคไหมเห็นไหมเออ
ชอบ
จะไม่
เป็นเบาหวานหรือเปล่าไม่ร้อน
เออไม่ผ่านผ้าโอเคเหรอพี่หนึ่ง
ไม่ผ่านผ้าโอเคก่อน
ถ้าถ้าผ่านผ้าต้องแช่ไว้นาน
ฉันไม่ จริง ๆ แล้วเวลาเราประคบถ้าไม่ใช่ประคบเขาเลยนะห้ามใช้ประคบแบบไม่ห่ออะไร
ๆแต่มันก็ดีอย่างกันกันมันไหม้อาจารย์
มันเลยนะ
กันแบบถ้ามันร้อนไปมันจะไหม้
พี่หนุ่ม
ไม่แต่พอมันเริ่มอุ่น
แต่ดีนะพี่
พี่หนุ่ม
เอาเสื้อบางมา
สิทธิ์เดอะเรียล
เนี่ยเห็นไหมเราก็ประคบมาตามแนวที่เราเรียน
เรารู้แล้วล่ะเราไปกับเสื้อด้านในดีกว่า นี่สีเหลืองมันจะชัดเจน
ไม่ใช่หรอกมันให้นอกเลยมันก็โผล่ทะลุอยู่ดีอะพี่
เออไม่ต้องพูดแล้วฉันยังใส่อยู่
อยากได้สิตัวนี้อ่ะ
โอ้มันของมันต้องนาน
เดี๋ยวมันก็เหลือมันจะเอาเหรอ
ไม่เอา ฉันไม่ใส่นะฉันประคบเอง
เอ
ยากอะไรบิ๊กซีเยอะแยะซื้อดิเก้าสิบเก้า
เป็นสมุนไพร
ของฟรีรู้ไหมเนี่ย
ของซาร่าค่ะ ยิ่งใส่มันยิ่งเนื้อผ้ามันยิ่ง
หลังจากมันไปกวาดบ้านพี่โตหมดแล้ว มันก็ไปกวาดบ้านพี่ดาต่อ
อาจารย์ครับ
เข้าไปดูอยู่วางซาร่า
อันนี้อันนี้คือกระดูกคอข้อที่เจ็ดใช่ไหมเราก็คลึงคลึงเขาอะก็จะชอบ
มันก็จะคลายมันก็จะแบบนิ่ม
อืม
อาจารย์คะหลักการของการลูกประคบคือเราประคบตามแนวเส้น
แนวเส้นเราเออ
แต่ว่าตรงไหนที่เรานวดไม่ได้ด้วยมือ
เราก็ประคบได้
เราก็ประคบได้
อาจารย์แต่กดไม่แรงขอตรงคอใหม่
นี่ไงก็นี่แนงคอ นี่ตรงนี้ฐานกะโหลกได้
ดันเหมือนกัน
ขึ้นถึงศีรษะ
เหมือนเหมือนหลังคอ
ได้ได้ได้ทุกได้หมด แต่ต้องเป็นของเขานะ ถ้าไม่ใช่ของเขาเราจะไปทำอะไร ผ้าไปไหนอ่ะ
นี่อยู่นี่ค่ะ
อ่ะไปเปลี่ยนเอาลูกใหม่มาคว่ำคือหลังจากที่ประคบทั้งหน้าทั้งข้างๆเสร็จแล้ว
ได้ลายสวยแล้วพี่สิทธิ์ลายเหลืองสวยจัง
นี่ไม่ต้อง
นี่พี่บอกว่าทำลายให้มันสวยนะใครประคบค่อย
ถ้าเราไปเอาสีเหลืองแก้วแล้วร้อน
นู่นพี่แมว
ไม่เอาแล้ว
ก็ดี
ยังยังไม่ประคบเดี๋ยววันนี้ประคบให้เยอะๆก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยประคบ
พรุ่งนี้ไม่มีหม้อ
เอาพรุ่งนี้ไม่มีเอาเล่นประคบวันนี้วันเดียวเหรอ
ใช่
แล้วอย่างนี้มันจะประคบทันกันเหรอเนี่ย
อันนี้อาจารย์ให้เสริม แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอของมดเอา
อ้าว
ถ้าพรุ่งนี้ใครจะประคบก็เอา
หม้อมาเพิ่ม
ลูกหม้อใครหม้อก็แค่เนี้ย ไม่ของที่นี่มีหม้อสองใบถ้าประคบกันหมดไหมล่ะ ถ้าประคบหมดก็หม้อก็ไว้นี่
เพราะว่าเพราะวันนี้มันบ่ายโมงแล้วไงใช่
ไม่เพราะพรุ่งนี้เราต้องซ้อมสอบนะพี่แหม่ม
เอาเหรอ
ซ้อมสอบไม่สอบ
เอางี้เอางี้เอางี้ เรามีหม้อที่นี่อยู่พรุ่งนี้ถ้าใครจะประคบก็หาเรื่องประคบโอเคปะแต่ถ้าเกิดใครจะไม่ประคบก็ซ้อมนวดก็คือโอเค
เออใช่ใช่
จริงๆซ้อมจะซ้อมพร้อมกันเลยห้าที่หนึ่ง
งั้นเราไปซื้อเสื้อสีเหลือง เข้าเข้าเหลืองแล้ว
คนไหนที่ยังไม่จำเราก็จะ
เข้าเหลืองมัน
นวดเท้าอ่ะเอาผ้า
ไปเลย
เสร็จแล้วตรงนี้คือกระเบนเหน็บ กระเบนเหน็บเนี่ยเราจะกด กดได้เลยนะ
นี่สับเป็นจุดสบาย จุดสบาย
กระเบนเหน็บ หลังเราจะกดตามแนวที่เรากด
แก่หรือยังนี่เขาบอกให้นวดคนแก่นะครับ
มันหอกเขาเป็นบันเดา
ได้
เออแม่
อันนี้อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบร้อนนะ ถ้าคนที่ไม่ชอบร้อนแล้วมันยังร้อนแล้วเรากดเนี้ยเราก็จะจะพอง
พูดออกมาจะชำนาญ
กระจานกระจาน
แต่มันโชคดีมันเป็นเอาร่มมา
ฉันเอาร่มออก
เอาร่มออก
หนูเอาร่มมาติดทุกวัน
ผมมีหลังรถครับอาจารย์
ร่มมันหนัก
ให้เช่า
อ๋อไม่ต้อง
ร่มเรามีร่มใน
เพราะว่ามีคนส่งฉันวันนี้ นี่เห็นไหมเราก็ประคบเขาเนี่ยซึ่งตรงนี้เรากดไม่ได้ใช่ไหมมีซี่โครงแต่ลูกประคบกดได้ ใช่ไหม
มันไม่ได้ออกแรงอะไร
อืมแล้วเราก็จะกด ตรงนี้ ตรงเนี้ยสะบักเนี่ยมันจะเป็นตาสะบัก ซึ่งเวลากดเนี่ย เวลากดเนี่ยคนชอบมากดตรงนี้แล้วบางที ถ้ากดไม่ดีแขนเขาจะชาได้ ดังนั้นเราจึงไม่กด
ทีนี้ที่ตาสะบักเนี่ยของของหนูอะหนูมีปัญหาหนูหาไม่เจอพี่สิทธิ์ขอโทษนะคะ อ่ะพี่สิทธิ์ยกมือ
อันนี้ยอม
ไม่ไม่พี่สิทธิ์พี่สิทธิ์เขาได้อยู่แล้วตรงไหนอ่ะอาจารย์ชี้ตาสะบักอีกที
ตาสะบัก
มีฟาง
เนี่ยกดเนี่ยก็จะเจ็บมาก
ตรงนี้ปานตาสะบัก
เนี่ยก็จะเจ็บมากเนี่ยตรงเนี้ย
ความดัน
ละครนั้นก็ตามหาลูกหรือเปล่ามีฟางที่หลังอ่ะ
เออ
ก็คือตรง
ผมรู้แล้วนี่รู้ไป
เราก็จะใช้
ถ้าเปิดอย่างนี้ถ้าทำจะ
ไม่ต้องปิดหรอก
เสร็จแล้วก็ประคบหมดแล้วก็จับได้อุ้ยอะไรกันเนี่ยประคบยังมีคนเหยียบ
แล้วข้างนี้อาจารย์ไม่ทำหรอคะตรงคอ
อ้าวก็สมมุติว่าข้างนู้นแล้ว
พี่พี่ใช้ครบเลยนะ
นั่งเลยนั่งเลย
เออเราคนแล้วเอาให้จบ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเพลินกันเองแล้วกัน
นี่อาจารย์วันนี้วันนี้ก็
ใช่
ไหนๆก็จบแล้ว
ไม่คุ้มเลยว่ะ
ไม่คุ้มเลยไอ้พันเดียวเจ้าสอง
อาจารย์ผู้ชายช่วงหน้าอกอะไรประคบไหมอาจารย์
ได้ถ้าจะประคบก็
นี่เราก็บอกอาจารย์บอกว่าทำกันถึงบ่ายสองเลยอันนี้งดยืดเส้น
ประคบได้ เห็นไหม
เพราะว่ามัน
ก็จะกด
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ
พี่อ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
อาจารย์
แล้วกดกดแล้วเราก็ยืดเขาได้
เสร็จ
ยืนเฉยๆทำไม
พี่ดาชอบแน่
เออเห็นแล้ว
ไม่ใช่ชอบของผิดหน้าต่างบ้านไม่ได้ปิด
เสร็จ
เอาผ้าไม่ได้เก็บ
ประคบเลย